สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่ง 1992 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกหญ้ากินนีนะครับ ในวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ ช่วงบ่ายๆ 3 กว่าๆ บ่าย 4 โมงนะครับ บางคนก็ได้รับข่าวดีนะครับ บางคนก็ผิดหวังนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ งวดหน้าสู้กันใหม่ สำหรับคนไทยเฮา การพนันอยู่ในสายเลือดว่าซั่น <laughs> ก็แม่นพี่น้องบ่อยากถ้างวดต่อไปก็นี่มาหารายได้ในการปลูกหญ้าครับ หญ้ากินนีนะครับ กินนีสีม่วงนะครับ โดยการไปขุดลำต้นเก่ามันมา มาปักดำนะครับ ปักดำนะครับ การปักดำโดยลำต้นเก่านะครับ ก็สิใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ นี่แปลงที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ มื้อนี้ลมละ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมหนาวระลอกที่ 2 ที่ 3 นะครับ ก็ลมแฮง เสียงลมอาจสิเข้าไมโครโฟนนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ การปลูกนะครับ ปลูกโดยวิธีการปักดำนะครับ โดยวิธีการขุดนะครับ หม่องใดมันแก่นก็ขุดลงไปนะครับ หม่องใดที่เฮาเปิดน้ำใส่ไว้หลายๆ มันหล่ม เฮาก็ปักดำลงไปคือดำนานี่ครับ ครับ ต้นพันธุ์ไปขุดมาจากแปลงอื่นนะครับ ก็มาแบ่งปลูกนะครับ กอหนึ่งประมาณ 3-4 ต้น ระยะห่างของการปลูกนะครับ แล้วแต่เฮานะครับ คืบหนึ่งก็ได้ 2 คืบก็ได้นะครับ สิถี่สิห่างแล้วแต่เฮานะครับ แต่ว่าก็มีประโยชน์ต่างกันนะครับ เฮาปลูกห่าง กอมันสิถ่างออกนะครับ ถ้าเฮาปลูกถี่กอมันก็สิบ่ค่อยถ่างออก แต่ว่าครบปีมันก็สิจอดกันคือเก่านะครับ บ่สิปลูกห่างปลูกถี่นะครับ ครบปี มันสิเป็นกะจอไอ้กอที่มันติดกันนะครับ ก็ต้องมาแบ่งแยกออกในการปลูกแปลงใหม่ต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังแบ่งนะครับ ขุดไว้กัน มือยัดลงไปนะครับ ขุดใหม่นะครับ ขุดใหม่แล้วก็ยัดลงไปใหม่ ครับ พี่น้องที่ยังบ่ทันมีรายได้เสริมนะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คันมีที่ไร่ที่นาก็ลองปลูก สิปลูกด้วยต้นเก่าหรือสิปลูกโดยวิธีการหว่านเมล็ดนะครับ พาพี่น้องเบิ่งการหว่านเมล็ด นี่นะครับ การหว่านเมล็ด อันนี้หว่านได้เดือนหนึ่งนะครับ ความยาวก็ประมาณ 5 ถึง 10 เซนนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ก็มีทั้งหว่านเมล็ดไว้เป็นพันธุ์นะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็มีทั้งปลูกด้วยลำต้นนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ